ในคืนวันที่ 20 มีนาคม 2560 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง 366 ตัน ยาว 10 เมตร 48 เซนติเมตร กว้าง 4 เมตร 84 เซนติเมตร และสูง 4 เมตร 42 เซนติเมตร ได้เดินทางมาถึงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง หลังจากที่ได้ออกเดินทางจากจังหวัดอ่างทอง มาตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม โดยใช้ระยะเวลาเดินทางนานถึง 7 วัน ขนส่งด้วยรถบรรทุก 2 คัน รวม 704 ล้อ ความยาวประมาณ 93 เมตร โดยใช้ความเร็วในการเดินทางไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขบวนรถได้เดินทางผ่านอำเภอเถิน และได้จอดพักที่อำเภอสบปราบในช่วงเวลาประมาณตี 5ของวันที่ 21 มีนาคม และได้ออกเดินทางต่อในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันเดียวกัน โดยได้มาหยุดจอดที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ในช่วงเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 22 มีนาคม ซึ่งขบวนรถได้จอดอยู่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นเวลา 2 วัน ทำให้ที่ผ่านมาบริเวณหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากชาวลำปางต่างพาลูกหลานมาดูขบวนรถบรรทุกเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่เป็นครั้งแรก และภายในบริเวณยังมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารและเครื่องดื่มมาจำหน่ายกันเป็นจำนวนมาก
เกิดใหญ่มานี่ก็ หากะละหันเนี่ยเนาะ
เป็นจะได้ก็ได้ความรู้ได้หัน ของแปลกๆครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้หันครั้งเดียวที่เนี่ย
เวลามันเลี้ยวเนี่ย หัวมันเลี้ยวไปแล้ว แต่ช่วงหลังมันยังไม่เลี้ยวนะมันยังวิ่งตรงไปก่อนนะ เพราะว่าให้ระบบไฮดรอลิกกลางเนี่ยมันยังทำงานอยู่ มันก็จะไอหัวก็จะเลี้ยวไปไอส่วนนี้ก็จะวิ่งตรงไป
จากนั้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม เวลา 21 นาฬิกาขบวนรถได้เคลื่อนตัวออกอย่างช้าๆ เพื่อเดินทางต่อไปยังบริเวณลานจอดรถเท่าลอยกฟผ. 3 แยกหางฮุงอำเภอแม่เมาะ ซึ่งเป็นจุดจอดสุดท้ายของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ระหว่างการเดินทางได้มีชาวลำปางพากันมาดูขบวนรถ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ตามแยกต่างๆ โดยเฉพาะตรงบริเวณแยกบ้านฟ่อน แยกหลักกิโลยักษ์ และแยกป่าขาม ซึ่งการขนย้ายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้วยการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่หลายสิบนาย
ตัวนี้เป็น Generator ครับคือพูดง่ายๆถ้าเป็นก็เป็น stator คือยังมันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เครื่องผลิตไฟฟ้าก็เป็นส่วนนอกมันถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกตัวไดนาโมตัวเคสนะครับ ส่วนตัวแกนในเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ อันนี้มาจาก เป็นอัลตอมฝรั่งเศสนะครับ ผลิตแถวสหภาพยุโรปนะครับขนส่งมาทางเรือขึ้น ที่แหลมฉบังนะครับ แล้วก็ ขึ้นเรือมาจนถึงอ่างทองนะครับตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็รอขออนุญาตขนส่ง จากกรมทางหลวงนะครับแล้วก็ได้ใบอนุญาตแล้วก็เริ่มขนส่งแต่วันที่ 14 Generator ตัวนี้ก็ทำหน้าที่หลักคือผลิตไฟฟ้านะครับก็คือเหมือนถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกไดผลิตไฟนะครับก็คือเมื่อมีใช้ steam นะครับปั่น turbine แล้วหมุนนะครับหมุนให้ แกนมันหมุนนะครับก็จะผลิตไฟออกมาจ่ายให้ออกมาข้างนอกนะครับ ซึ่งแผนนะครับคือมาถึงเนี่ย ก็เราจะมาเปลี่ยนนะครับ มาจอดรอที่ลานขี้เถ้านะครับเพื่อให้รอให้บริษัทหนึ่งเนี่ยเขาจะมาประกอบตัวยกเพื่อประกอบติดตั้ง ซึ่งแผนกำหนดเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะยกประกอบติดตั้งประมาณวันที่2นะครับโดยจะขนจากลานขี้เถ้าในคืนวันเสาร์ที่1นะครับแล้วก็ไปรอยกติดตั้งที่ turbine hall ที่โรงใหม่วันที่2นะครับ กำลังการผลิตตัวใหม่นะครับตามในเพจเลยก็คือ655 เมกะวัตต์นะครับตอนนี้การก่อสร้างเนี่ยก็เดินหน้าไปด้วยดีนะครับ ภาพรวมการสำหรับการก่อสร้างเนี่ย เสร็จไปแล้วกว่า 50% นะครับ ก็ คาดว่าจะสามารถจ่ายไฟได้ตามแผนนะครับ COD คือตอนพฤศจิกา61นะครับ
ขบวนรถขนย้ายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้เดินทางมาถึงยังจุดจอดบริเวณลานจอดรถเท่าลอยกฟผ. 3 แยกหางหุงอำเภอแม่เมาะเวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันที่ 25 มีนาคม หลังจากนั้นจะทำการจอดที่บริเวณนี้เป็นเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนที่จะทำการยกไปติดตั้งในโครงการพัฒนาโรงไฟฟ้าทดแทนโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 4-7 ต่อไป